1 2 3
อุ้ยแก้มน้องนางนั่นแดง
1 2 3
พี่ไม่มีลุย
ไม่เป็นไรนะ ลูก ลูกพัก ลูกพักลูกถั่วลูกกำลังมาก่อนไปไม่ได้อันนี้อะไรเอ๊ะเอ๊ะไก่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 ข้างหลังแล้วไก่อะไรไม่รู้ไป
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสมาชิกเยอะมากเลยเดี๋ยวแนะนำก่อนว่าวันนี้เนี่ยทำไมมันมีเยอะแยะอย่างนี้ก็คือว่าน้องพิมพ์เนี่ยเขาจะเป็นเพื่อนสองกลุ่มใช่ไหมที่ว่าจะมาถ่ายคลิปด้วยกันบ่อยๆแต่ว่าสองกลุ่มเนี้ยมาจะไม่ค่อยโคจรมาเจอกันเลยนะคะยกเว้นบางคนที่แบบอาจจะมีมาแจมกันบ้างเช่นครับแล้วก็มีน้องๆคอมเมนต์มาว่าช่วยเอามาเจอกันหน่อยวันนี้ก็จัดให้มาเจอกันแต่ว่าวันนี้เราจะมาแข่งกีฬาสี อันนี้ก็เป็นเพื่อนที่เรียกว่าเพื่อนเซนต์สตีเฟนละกันแต่ว่าบางคนก็ไม่อยู่เซนต์สตีเฟนแล้วแหละเรียกว่ารู้จักกันที่เซนต์สตีเฟน คนแรกคือ ส่วนฝั่งนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนอนุบาลแนะนำตัวเลย ให้ทีมมาอยู่ฝั่งนี้เพราะว่าข้างนี้คนเยอะมันจะได้ balance กัน เราจะต้องเลือกก่อนว่าใครจะเหลืองใครจะแดงมาส่งตัวแทนมาเป่ายิงชุบ ชุบชุบ
เป่ายิงชุบ
เอาสีอะไรสีอะไร แดงใส่ผ้าพันคอเรียบร้อยแล้วอันนี้ เอาแบบนี้เลยนะ สีเหลืองสีแดงพร้อมยังพร้อมแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมีทั้งหมด4เกมเกมที่1ก่อนเกมที่1เนี่ยเราจะฝึกใช้ความจำเห็นของข้างหลังไหมนี่มากมายนะคะเดี๋ยวเราจะให้จำว่าของอะไรอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราจะมีเวลาให้5วินาทีดูพอแล้วก็จำนะวางแผนให้ดีว่าใครจำอะไรหรือยังไงหรือไม่รู้ทั้งหมดนี้เลยแล้วเดี๋ยวพอจำเสร็จทุกคนต้องไปเก็บตัวแล้วเราจะเอาของออกแล้วให้เด็กๆเรียงกลับขึ้นไปที่เดิมทีมไหนที่ตำแหน่งถูกต้องมากที่สุดก็ชนะไปเราจะนับเป็นคะแนนนะมีอะไรบ้างเดี๋ยวป้ากวางแนะนำเดี๋ยวจะได้บางคนอาจจะไม่รู้จักคืออะไรอันนี้เป็นรูปปั้นปะการังต้นไม้บ้านน้อย ต้นไม้หนังสือนี่หนังสือนะ เชิงเทียน ลูกสน แกะดำ อันนี้ที่ใส่ทิชชู่ แกะขาว กรอบรูป ชุบปะจุ๊บ กัมมี่ อันนี้เป็น Sour Tube เพราะว่าน้องพิมพ์ชอบกินแล้วก็หยิบมา แล้วก็จะมีต้นไม้เช่นกัน ต้นไม้ระวังให้ดีนะ ต้นไม้ แล้วก็มีชุบปะจุ๊บ gummy Sour Bite อันนี้ก็ต้องให้ถูกนะ ไม่ใช่ว่าเอา2อันชุบปะจุ๊บ Sour Bite กับ Sour Tube สลับกันไม่ได้นะ ต้องตำแหน่งไหนตำแหน่งนั้น แล้วก็มีหนังสือกรอบรูป ทุกคนไปเก็บตัวก่อนเดี๋ยวขอเรียงก่อนนะ ตอนนี้ได้จัดเรียงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีเวลาเด็กๆ ให้เด็กๆดู 5 วินาที พร้อมแล้วนะ 1 2 3
1 2
เสร็จแล้ว
3 4 5 หมดเวลา
หมดเวลา
อ่ะทีนี้ใครจะเป็นคนเล่นก่อน
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เย้ เลือกเล่นก่อนหรือเล่นหลัง
เล่นก่อน
เล่นก่อน เดี๋ยวเราจะให้เวลาเด็กๆ 2 นาทีเนาะ เพราะว่าเรียงแค่นี้เองจริงๆว่าครึ่งนาทีก็เสร็จแล้วใช่ปะไม่ อ่ะ ดูดีๆ
เริ่ม
โอ้อ่ะเริ่ม
อันหนึ่ง
โอ้โห เฮ้ยเรียงอย่างคล่องแคล่วมากเลยนี่คือนี่ไว้เหรอหรืออย่างไร
ไม่หรอกอันนี้คือ
อ้าว
ไม่มี
ไม่มีอันนั้นไม่มี
อะไรอยู่ มี ไม่มันต้องหน้านี้
เอาคิดดีๆอ้าวแย่แล้ว
หน้านี้เออ
แย่แล้วค่ะ
อย่างนี้เหรอ
อย่างนี้เหรอ
อันนี้สลับกันไม่
นึกดีๆนึกดีๆ
เอาวางให้ถูกนะมุมองศาถูกไหม
มุมด้วยเหรอ มุมด้วยเหรอ
ยังไงอะ
เอาไว้ยังเหลือของอีกเต็มเลยเนี่ย
ไม่ค่ะเอามันออกไป
หมดเวลา
หมดเวลาโอเคตามนี้นะ เดี๋ยวให้กรรมการเช็คแป๊บหนึ่งกรรมการของเรา
นี่ว่าบอกแล้วที่ขาว
อันนี้ถูกไหมคะ
ถูกต้อง
บอก
สลับกัน
สลับ ผิดเรียกว่าผิด2ตำแหน่งนะพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ชิวๆ
เอาแบ่งงานกันยังไงครับเนี่ยครับ
คนละชั้นจ้า
เฮ้ยจะไม่ได้ว่าต้นไม้อันไหนอ่ะ
นี่นะคะ
พิมพ์อย่านะพิมพ์ถูกเปล่าครับหันถูกด้านเปล่า
เปลี่ยน อันเนี้ย
อ่ะดูดีๆดูดีๆถ้าใครจำถูกเดี๋ยว
พิมพ์สองเล่มเหรอ
พิมพ์สองเล่มเหรอมันคือสองเล่มจริงๆมันคือสองเล่ม
โอเค
พิมพ์เอาดีๆนะ
เฮ้ยนี่เหลืออีกวินาทีเอาเร็วๆจะเปลี่ยนไหม
แต่จำไม่ได้มัน
ต้นไม้
เปลี่ยนดิ
ได้อยู่วันนี้
เปลี่ยน
จริงเหรอ
เอาอีกกัน หมดเวลาแล้ว อันนี้ถูกไหมคะ
สองตำแหน่งถูกค่ะ
ถูกค่ะ ถูกค่ะ อันไหน
ถูกเหรอ
อันนี้ถูกเหรอพี่อันต้นไม้ถูกเปล่าอ๋ออันนี้ผิด เพราะว่าต้นนี้มันมาทีหลังจริงๆแล้วต้องเป็นต้น ใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้แบบนี้ไม่ใช่เออ
อ่ะสรุปว่าผิด1ตำแหน่งทีมสีแดงผิด2ตำแหน่ง คะแนนของเกมที่1เกมความจำสีแดง-2สีเหลือง-1ก่อนจะไปพบกับเกมที่2เดี๋ยวให้พักก่อนนะคะเพราะว่ากติกายังคิดไม่เสร็จเดี๋ยวขอไปคิดกติกาก่อน อ่ะโอเคเอาพักได้
ผู้ชนะได้รางวัล
ไม่ มีเยอะมีเยอะ
เอานี้เอานี้
ใจเย็นๆใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆ
กินเลยนะ นี่เป็น
คือจะบอกว่าอันเนี้ยน้องพิมพ์ชอบมากหนูดีซื้อมาให้พิมพ์ที่โรงเรียนก่อนพิมพ์ถูกแม่ขนมแบบนี้มาบรรยายแม่ก็งงแล้วก็เลยไปซื้อมาเลยชอบกินด้วยโหกินกันใหญ่เลย ช่วยฟังกติกาด้วยนะคะเกมที่2นะคะก็คือเป็นเกมจ้องตาแล้วก็การจ้องตาก็คือกระพริบตาได้แต่ห้ามหัวเราะ
มีใครฟังกติกาไหมคะ
กินจุ๊บจุ๊บกัมมี่กันใหญ่เลย คือมันมี2แบบนะแบบไบต์มันจะเป็นสีลุ้งอันไหนอะ
นี่ค่ะ
เป็นแผ่นๆไหนขอดูข้างในหน่อยมันไม่เหมือนกันเหรอ
อันนี้จะเป็นแบบ
อ๋อแบบนี้ถ้าแบบทูบมันมีหลายสีใช่ไหม
จะมีหลายสีเลย
มันมีรสอะไรบ้างอ่ะ
มีเป็น
ส้มสับปะรดสตรอเบอรี่ green apple blue raspberry อ๋อแต่ว่าถ้าอันเนี้ยเขาจะเป็นสีรุ้งใน1ชิ้นเลยอ่ะพร้อมเล่นไหมคะโบเด็กกิน
พร้อมค่ะ
คนแรกดิวอ่ะฝั่งนู้นจะส่งใครมาสู้ดิวปาร์ตี้โอ้โหอ่ะนั่ง คือคะเด็กคะคือเด็กตอนนี้ไม่ค่อยพร้อมเล่นนะคะกินขนมกันใหญ่เลย
แม่กวางมันนุ่มๆเคี้ยวเพลินอร่อย
เพลินมากเลย
มันหวาน
ได้ข่าวว่าไปตัดมาอีกถุงนึงใช่ไหม
จริงไม่จริงค่ะ
แบบเปรี้ยวๆหวานอร่อยมาก
จ้าโอเคตอนนี้นะคะกินได้แต่ว่าช่วยมา concentrate กับเกมเรานิดนึง1 2 3
อุ้ยแก้มน้องนางนั่นเด้
เฮ้ยปาร์ตี้
เฮ้ย อย่านะปาร์ตี้อย่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปาร์ตี้
เฮ้ย
หมดเวลา คือว่าเสมอ โอ้ยเก่งมากเลยอ่ะ1 2 3
พี่ไม่มีลุยยิ้ม
ทำไมยุกกันขนาดนี้พิมพ์
1 2 3
ทำไมครับดูขำวะ
เฮ้ยเดี๋ยวจ้องตาจ้องตา
โอ้ยอ่ะ
เยอะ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  เร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาไว้
เร็วเร็วเร็ว
มันกินแข่งกัน
เฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 ของแล้วของแล้ว
ผู้ฟิวหนูกินหมดแล้ว
กินหมดแล้ว
มอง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 
ผู้ฟิวหยุดกิน
หมดเวลา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หยิบขนมไง
แล้ว
อ่ะ
เปิดมาก็ขำเลย
คู่นี้เรียกว่าเสมออีกแล้ว เพราะว่าเขาใช้กลยุทธ์กินขนม หนูดี หนูดีขำแล้วยังไม่
เริ่มเลย
อ่ะ1 2 3
เหี่ยวมันจูงกับเปิด
ครั้งนี้นะคะ สีเหลืองชนะ คนต่อไปคนต่อไปคนต่อไปสุดท้ายแล้ว1 2 3สรุปว่าเกมนี้นะคะจ้องตาสีเหลือง-2สีแดง-1
เข้ากันนี่
เขาบอกว่าตอนนี้เสมอ เกมต่อไปนะคะ เกมที่ 3 แล้วนะ เกมนี้ชื่อเกมว่ากินอะไรจ้ะน้องนี่เรามีร้านขายอาหารตามสั่ง เดี๋ยวเราจะมีแม่ค้าคนหนึ่งเป็นคนทายคำนั่นแหละ แล้วคนที่ใบ้คำวิ่งเข้ามา แม่ค้าจะถามกินอะไรจ้ะน้อง แล้วนี้ก็ใบ้คำนะคะ เป็นการใบ้คำธรรมดานั่นแหละ แต่ว่าทุกอย่างเป็นเมนูอาหารหมดเลย แล้วก็ทายถูกก็ได้1คะแนน มีเวลาให้รอบละ 3 นาที แต่ละทีมจะได้เล่น 2 รอบ ก็คัดเลือกมาว่าใครจะมาเป็นแม่ค้า
มาพร้อมยังจะน้องอยากกินอะไรจะน้อง
คนอื่น
ไม่อยากกินแล้วค่ะหนูขอกลับบ้าน
มี4หมวด
งั้นเอา2แล้วกัน
โอ้โหอ่ะ
1 2 3นั่งนะน้องแม่คะหนูขอแบบว่าที่มันเป็นน้ำเผ็ดๆอะค่ะ
น้ำเผ็ดๆ
แกงฮังเลไม่ใช่ค่ะ ที่แบบ
ต้มยำกุ้งเหรอคะน้อง
มีคำว่าต้มยำ
เป็นแบบ
ต้มยำปักกิ่งโอ๊ยใครไม่รู้เรื่องออกไปเลย
ไม่เป็นไรนะ
ลูกหลับลูกตื่นลูกหลับออกไปลูกพักลูกพักลูกถั่วลูกกำลังมาก่อนออกไป ไป
อ่ะ
หั่นเนื้อเลือด
เลือดมีคำว่า
เลือดหมู
มีคำว่าเลือดหมู
เลือดหมูน้ำตกเลือดหมูก๋วยเตี๋ยวเลือดหมูไข่เลือดหมูเป็ดไปสิจ้าน้อง
สีดำๆสีดำ
สีดำๆมันมีตั้งเยอะ
ชากังเรา
ชากังเราก๋วยเตี๋ยว ไม่ขายรู้แต่ไม่ขายเลือดชื่อ
สีดำ
ที่มันแปลอะไรเฉาก๊วย
ขออันที่มันเป็นอาหารญี่ปุ่นค่ะเป็นก้อนๆ
ซูชิค่ะ
ไม่ใช่ค่ะอีกชื่อ
อ้าว มากิโก
เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ข้าวมันสามเหลี่ยม
เฮ้ย
ข้าวมันถูกต้อง
ข้าวหน้าเกี่ยวมันเรียกว่าอะไร
ข้าว
แล้วก็อันนี้ค่ะ
ขา
แล้วก็
ข้าวขาข้าวขาหมู
เร็วๆเนาะ
ไป พูดได้พูดได้
เดี๋ยว
ไอ
แป้งแป้ง
กระทะใส่น้
อะไรอ่ะเอาไป กระทะใส่น้ำอะไรอะสีส้มๆที่ห่อใบตองอะค่ะ
พี่ไม่รู้
ส้มๆที่ห่อใบตองข้าวเหนียวมะม่วง เป็นอาหารค่ะอาหารเอาไปไม่ค่ะไม่รู้จัก ร้านนี้ไม่ขายของแปลกค่ะ
เขาชอบกิน
ข้าวผัดกระเทียมข้าวผัดกุ้ง
มีคำว่ากุ้ง
กุ้งเผา
แต่เป็นของญี่ปุ่นเป็นของญี่ปุ่น
กุ้งซาซิมิกุ้งสดกุ้งดิบกุ้งอะไร
ใช้น้ำมันด้วย ใช้น้ำมันในการ
กุ้งทอด
ทำ
กุ้งเทมปุระกุ้งเทมปุระ
อะไรกุ้งทอดมันต้องไม่ได้ทำอะไร
กุ้งทอดชุบแป้งกุ้งชุบแป้งทอด ไก่ไก่เป็ดเป็ดปักกิ่ง เป็ดเทน้ำเป็ดอันนี้เดินเดินคำว่าอะไรนะเดินเดินคำว่าอะไรเดินเป็ดเก้า เป็ดเป็ด
เป็ดย่าง
เดี๋ยวหูแตกดับไปข้างนึงแล้วแม่ค้าร้านนี้โวยวายมาก กี่คำคะได้กี่คำ
โอ้ยเก่งแล้วนี่
ได้ไป4คำ4คะแนนน้อยมากสีแดงแม่คำแรก
มาเร็วเร็วเร็วเฮ้ย
จะได้ขายเนี่ยมันเป็นเนื้อเอาไปชึกชึกชึก A5 เอาไปหั่นเอาไปสับเป็นเนื้อ
ไม่รู้
ของ
ไม่รู้สเต็กสเต็กอะไรสเต็ก ribeye สเต็กคากิสเต็กไก่
อันนี้ไม่
หนูไม่รู้สเต็กแซลมอน
ไปเลยขอไอ้น้ำส้มๆอ่ะ
น้ำไม่
ได้ต้องมาส้ม
เว้ยอยู่มา อันนี้ทำอะไรอยู่
ต้มผัดผัก
แล้วจะ
ผัดผักปลาผัดผัก
ไป
เป็นของพี่พิมชอบกินสีเหลืองๆของพี่พิมชอบกินสีเหลืองๆ
ด้วย
ไม่เป็นสีเม็ดๆด้วยเม็ดไม่รู้มีเม็ดสีเหลืองๆไป
ที่เราไปเที่ยวเรากินอ่ะที่เรา
ไก่ไก่ไก่ทอด
มีไก่ทอด
ไก่ทอดอันนี้มัน
ไก่
อะไรมันเอา
ไข่
แล้วก็แบบไข่เจียวเอาไข่อะไรไข่ตำไข่ต้ม
เอา
ไข่ต้ม
เอาแบบเข้าไปอ่ะ
เอาไข่ยัดไส้
เป็นเส้นๆคนญี่ปุ่นกินราเมงไม่ได้กินกับน้ำอ่ะ
ราเมงอูด้ง
สีดำแล้วก็ใส่เข้าไปตอนแรกมันจะมาแห้งอ่ะ
ไม่รู้ไป มันเป็นเอานี่เอาไปทำนี่เอาชื่ออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยบ้านอะไรไม่มันเป็นสีแดงๆที่อยู่บนต้นไม้เก็บแล้วก็แอปเปิ้ลเชอรี่สีแดงๆยาวๆที่อยู่บนต้นไม้ไม่รู้ออกไป
มันคือของหวานที่มันมีกะทิแล้วก็เป็นสีเป็นยาวๆเส้นๆแต่ละอันหลายๆอันอ่ะที่เป็น
สลิม
สีเขียวไม่ใช่
ลืมออกไป
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อันนี้โอ๊ยโอ้ แล้วก็ ที่กินกับข้าวเหนียวอ่ะข้าวหมูทอด ข้าวเหนียวหมู หมูปิ้ง กับ เป็ดนั่งเป็ดปักกิ่ง มันเป็นขวบหมู หมูอะไรแล้วมันกลุ่มกรอบหมูทอดไม่มันจะแบบมันเป็นคำมันเป็นกิริยาแบบกรอบหมูคนไม่นอนหมูกินไม่เอาหมูร้องไห้ไม่รู้ไป มันเป็นเส้นใหญ่ๆแล้วก็มาเอามาแบบไอ้นี่ด้วยกันอ่ะ คุกเส้นคุกดำๆนิดนึงแต่น้ำตาลไม่รู้ออกไป ไอ้อะไรคือตรงข้ามกับอันเนี้ยกระทะปิ้งไม่สีมันคือตรงข้ามกับสีอันเนี้ยดำไม่ใช่อันนี้มันสีอะไรเงินทอง
ทองทอง
อะไรก่อนเป็นขนมไทยทองยอดทองหยิบทองทองอยู่ข้างหลัง ลืมค่ะ ช้างหมดเวลาว่ายน้ำ
คุณเชียร์ เดี๋ยวนะ แม่ค้าคนนี้เหวี่ยงมาก อะไรก็ไม่ตอบสักอย่างไล่หมดเลยบางอันเกือบได้แล้วไปได้กี่คำคะกำลัง
โอ้โห
นี่หน่อยมั่วพิม
อ้าวรู้เหมือนกันอ่ะอยู่ก็ไปไม่ได้
6 คำ 6 คะแนน รอบต่อไปเปลี่ยนแม่ค้าเป็นแม่ค้านิตานะคะ1 กับ 3 เอาอะไร
หนึ่งก็ได้หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เริ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับชอบกินมาก
ผัดกะเพรา
อะไรล่ะ
กะเพราหมูสับกะเพราไก่เย้ มันจะมีความมันๆแล้วก็มีทอดมัน
ไม่ได้มีมันเฝ้า
สีเหลืองๆเสียบไม้
อ๋อขนมจีบ
ไม่เสียบไม้
ข้าวโพด
กิน
ปลาหมึกไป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 เลย
ไอ้ถ้วยอ่ะแล้วก็มีตุ๊บอ่ะ
ถ้วยอะไรซุปมันก็มีหลายถ้วยซุปขาไก่ต้มขาไก่ต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งถูกต้อง
ตัวที่มันไปหมึกออกมาได้
อ๋อหมึก
แล้วไก่มาได้
ไข่เค็มเป็นเมนูที่ฉันไม่ชอบเป็นสีเหลืองๆทุเรียนมันเรียนแล้วกินกับอะไร ทุเรียนข้าวเหนียวทุเรียนถูกต้อง
ไม่ได้จ้ะ
เฮ้ย
อิตาเลียนมัมมาเมีย ไอ้
สปาเกตตี้
กลม
ข้าวชาวนาเกี่ยวอะไร
ข้าวข้าวข้าว
แล้วก็เปียก
ข้าวข้าวแฉะข้าวต้ม
คล้ายๆ
คล้ายๆข้าวขาหมู ข้าวขาไก่ข้าวขา
แต่ว่า
ข้าวขาหมู
แต่ว่ามันเป็นสีแบบน้ำสีดำ
ข้าวขาวัว
มี ขาวัวมีแบบทรงเครื่องแบบเป็นมีดอก
ไป
ไข่พะโล้
อยากกินไข่พะโล้
น้ำที่มีลูกดำๆข้างใต้ข้างล่างแก้วอ่ะคามูขาย
ชาไข่มุก
เก่งมาก
อะไรนะไอ้นั่นน่ะ
กังฟู ไปไปไป
เวลาเราไปเที่ยวเนี่ย เวลาเราเดินเข้าป่าไปใช่ไหมเราจะเจออะไรไหลลงมา
น้ำตก น้ำตกหมู เป็นผัดแล้วก็เป็นกับข้าวต้ม
มีคำว่าผักไม่ได้
ผัดผักบุ้งไฟแดง
ผัก
น้ำตาลเป็นเค้กสีน้ำตาลเป็นเค้ก
ช็อกโกแลต
ไม่ ช็อกโกแลตแต่ว่า
ช็อกโกแลตชิพ
มันเรียกว่าอะไร
ช็อกโกแลตทาร์ต
เป็นสี่เหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยม
โพส
ไอ้ เอาพวกกับมาม่าที่คนไทยเขากินน่ะ
ผัดมาม่ายำมาม่า
ไม่ใช่มาม่าแต่
สปาเกตตี้
ก็ไอ้ที่มันสีขาวๆอ่ะ
ไม่รู้
เอาเราเชือกมาทำอะไร
ฮะ
เราเชือกมาทำอะไร
ดึงขึงมัดม้วนมัดข้าวต้มมัด
ไม่ใช่
มัด
แล้วก็
มัดหัวมัดผมมัด
ไม่ใช่เราใช้ผมมาทำอะไร
มัดมันไก่เหรอ
มันสมันไก่ อ่ะได้กี่คะแนนคะ
8
อ่ะพร้อมนะ1 2 3
นี่กินอะไรเป็นกลมๆมาจากไก่อะไรไข่อะไรไข่อะไรอะไร
เราเคยไปกินด้วยกันบ่อยๆแล้วมันก็เป็นแบบ
ชาบู ได้อะไรไก่ปีกบินนก
เวลาเราบินขาเราวิ่งกับพื้นมันเรียกอะไร
ลอย
อะไรก่อนลอย
บัวลอย
อ่ะเธอทำอะไรอยู่
อะไรผัด
อะไรอะไรนี่เราอยู่ประเทศอะไรประเทศอะไร
ประเทศไทยผัดไทย อันนี้อะไรเอ็กเอ็กไก่โอเคไก่ไก่ไก่ข้างหลังแล้วไก่อะไรไม่รู้ไป
ที่แบบของกินที่ว่าทีมที่มันเป็นอย่างเงี้ยที่มันเป็นอย่าง
อะไรหมูกุ้งอะไรอะไรอะไรผัดกุ้งกุ้งผัดกุ้งไข่ทอดมันข้าวผัดกุ้ง
บัวอะไรบัวให้อะไร
บัวนมนม
แล้วมันหนาวมากเลย
ช็อกโกแลตหนาวอากาศลมหนาวนมเย็น
เอาเร็วเร็วเส้นเส้นข้ามไปได้ไหมเส้นมันมีอะไร
คออุดหมูย่าง
หมูย่างไม่รู้ ตอนนั้นพ่ออยู่ถามว่าจะกินไหมแต่ว่าสุดท้าย
ไม่รู้ไง
เส้นเส้นเอาไว้
ผัดไทยต้องสั่งส้มตำ
ส้มตำอะไร
ส้มตำพี่เหรอพี่เหรอส้มตำมาปูมา
นั่ง เรียงก่อนเรียง
ส้มตำปูมาตรงข้ามกับแบบมีรสชาติคืออะไรจืดต้มจืดแกงจืด
แกงจืดอะไร
แกงจืดเหลืองๆแกงจืดข้าวโพดบ้านแกงจืดเหลืองๆแกงจืดฉี่ นุ่มๆเป็นมัสเมลโล่ไม่อะไร
อาหารอ่ะนุ่มๆสี่เหลี่ยม
ช่างเลย ยูสั่งมาตอนนั้นที่มันอยู่บนจานยูที่อยู่กับฟิวแย่งกันกินอ่ะที่ยูสั่งมา
เค้กบานอฟฟี่มีคำว่าเค้ก
อะไรก่อนเค้กเค้กอันนั้นคืออะไรอะไรชุบจุ๊บเค้ก
ไม่ มันเรียกว่าอะไรรวมอ่ะ
ไม่รู้
ปลาอะไรน้ำสีดำๆของเกาหลีปลาเป็นของญี่ปุ่น
อะไรวะ
ขนมเค้กขนมเค้กเพื่อน
คำว่าเมื่อกี้ขนมเค้กบอกชุบประจุเค้กงงเลย อ่ะได้กี่คำคะ
ได้7 คำค่ะ
7 คิดว่าใครชนะ
เราชนะเรา
ใช่สีแดง13สีเหลือง12เหลือเกมสุดท้ายยังมีโอกาสเกมสุดท้ายจะเป็นการร้องเพลงใครร้องเก่งบ้าง นี่โหค่ะนี่เขามีตัวตึง
นี่สามคนนี้
อันนี้ตัวตึงอะไรวะตัวตึงคนนี้วะ
ตึงมาก
รู้จัก
ตึงจนขาดเพลงไทยไม่รู้จักเลย
รู้จักแค่สองเพลงไทย
เดี๋ยวมาร้องเพลงกันค่ะเกมนี้ที่บอกว่าเป็นเกมร้องเพลงนะคะก็จะแบ่งเป็นอย่างดังนี้ค่ะจะมี3ข้อโจทย์ที่1เราจะให้คำ1พยางค์มาร้องเป็นเพลงเพลงหนึ่งซึ่งจะต้องร้องแล้วให้เพื่อนในทีมทายให้ได้สมมุติว่าแม่อยู่สีเหลืองใช่ไหมแล้วแม่ร้องคำว่ายิ้มแล้วก็โจทย์ก็คือ Happy Birthday แม่ก็ต้องยิ้ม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 อย่างนี้แล้วพวกนี้ก็ต้องทายว่าเพลง Happy Birthday ใครใช้เวลาในการทายถูกเท่าไหร่เราก็จะบันทึกไว้แข่งกัน2ทีมถ้าใครได้เวลาน้อยสุดคนนั้นก็จะชนะแล้วมันก็จะมีแบบ2พยางค์แบบ3พยางค์ข้อแรกนะคะเป็นร้อง1พยางค์โจทย์ก็คือสีแดงเป็นใครคะ สีเหลืองเป็น
นี่ตา
ไม่เอาครับเหรอ นี่ตาคำว่าแมวพร้อมนะ
แค่โทรรู้เลยเพลงนี้
แมว แมว แมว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  แมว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  แมว
ยินดี เดี๋ยว คือแม่ก็รู้จักนะเพลงนี้แต่แม่ยังไม่รู้เลย
แมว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 ใครบอกกันนะโอ้โอ้
กี่วินาที
24 วิค่ะ
24 วินาที ต่อไป ฟูฟิลได้คำว่าไก่
ไก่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  ไก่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  ไก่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 
รักแท้รักแท้ถูกต้องจำชื่อเพลงไม่ได้เดี๋ยว เพลงมันรักแท้ยังไง ไก่ไก่ไก่กี่วินาที
38
สีเหลืองชนะ พยางค์ต่อไปสองพยางค์ใครสองพยางค์หนูดีกับปูปู
ไปไหน
ปูนะคะปูจะเอาคำที่หนึ่งหรือคำที่สอง
เอาคำที่หนึ่งค่ะ
คำที่หนึ่ง จะเป็นคำว่ามุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
รู้จักปะ
ปู
มันไม่ได้อะ
ได้
มุ้งมิ้ง
เดี๋ยวนะ ตั้งสติ
มุงมิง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 มุง
ไม่ได้ยินเลยยัง
มุงมิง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  มุงมุงมิงมุงมิงมุงมิง
เส้นบางๆ มุ้งมิ้งกี่วินาที
1 นาทีพอดี
อ่ะคนต่อไปค่ะดูดี
แบบไม่รู้เนื้อ
บูบี้พร้อมนะบูบี้1 2 3
บูบูบีบูบูบีบูบีบู
ง่ายมาก
บูบีบู
ยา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 
ไอ้รู้แล้วแต่ว่าจำชื่อเพลงไม่ได้อ่ะ
พี่จานะบูบีบู
ไม่ใช่ลูก
บูบีบู บีบู
ตอบรู้หมดแล้ว
นี่เร็วแล้วฝั่งนี้เร็ว
ง่ายมากง่ายมาก
แพ้แล้ว
เย้กินดอกไม้ใช่ปะ เอาจริงเหรอรู้ตั้งแต่
ตาฟังถึงใจแล้ว
ข้อ2สีเหลืองชนะ เฮ้ยความหวังอยู่ที่ข้อ3นะ3พยางค์ เอาคำที่1หรือคำที่2
สอง
คำที่2คือคำว่าเอียงวะ
intro มานานอะเพลงนี้
เอาเอียงวะเป็น intro ด้วย
เอียงว่า เอียงว่าเอียงว่า เอียงว่า เอียงว่าเอียงว่าเอียงเอียงว่า เอียงยาวเอียงว่าเอียงว่า
แรก
27 วินาที เพลงสุดท้ายแล้วคำเดียวนะ
ยากมาก
3พยางค์คำว่าชุบปะจุบ
จุบป้าจุบจุบป้าจุบ จุบป้าจุบป้าจุบจุบจุบป้าจุบ
อ๋อรู้แล้ว
จุบป้าจุบจุบป้าจุบจุบป้าจุบ
ร้องต่อไปเรื่อยๆมันมีคำตอบในเพลง
จุบป้าจุบจุบป้าจุบจุบป้าจุบ
ย้อนน้ำตา เท่าไหร่นะ19 วิอ่ะ ใครชนะสรุปเกมร้องเพลงตามคำบอกนะคะสีเหลืองได้3คะแนนสีแดงได้0คะแนนรวมทั้งหมด อันนี้ก็คงได้13ส่วนคนนี้ได้15 สีแดง15สีแดง11ฉะนั้นผู้ที่ได้ชนะเลิศเดี๋ยวจะให้ตะกร้านี้ไปเลยคือสีเหลือง สีเหลืองน่าจะมีน้ำใจแบ่งให้เพื่อนกินบ้าง นี่คือชอบกินกันทุกคนเลยใช่ไหม
มันอร่อย
ใครชอบอันไหนบ้างใครชอบแบบ
ชอบ
ไหน
เอาไป
ชอบแบบใบค่ะ
ชอบแบบใบชอบแบบทูบคือบอกว่าอะไรนะเคี้ยวหนึบเคี้ยวเพลินนะโอเคอ่ะส่งตัวแทนมารับมอบรางวัลเร็ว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 
มี
ครับ
โอ้ เอาหน้ามากเลยอ่ะไปแล้วแล้วเขาจะไม่ให้ทุกคนเลย
เอ้ยยูต้องเอาไปแบ่งเพื่อนเลยนะ
คนละหนึ่งคน
โอเค
คนละหนึ่งคน
เก่งมากนี่เก่งมากทุกคน โอเคงั้นลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
อร่อย